สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้วิถีเด็กบ้านสวนจะพามา จับ แมงกะชอนกัน
ไฟมันแจ้งเลยมั้ง
ใช้เปิดจากเครื่องเสียงรถยนต์ เปิดโทรศัพท์ ต่อบลูทูธ
อืม นี่ นี่นี่
นี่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 
นี่
<laughs>
นี่ โอ้โห ฟังนี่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 
พอระวังหัวชนรถ
คุณบอกอะไรกันวะ
ได้อีกหนึ่ง ไม่ต้องปี๊ดไว้งั้นแหละ
ไม่ติดหรอก
มันก็มาตามแสงไฟนี่แหละ ไหน
มีเสียงมันปอกแป๊กปอกแป๊ก
นี่แมงกะ
ปีกมันน้อยๆมันก็ยังบินได้เลย
เฮ้ย อะไร คุด เนี่ยไม่ทันหมา ไอ้จับยากจังวะ นี่ ใช่ใช่หม้อใช่หม้อ หุ้ยสองตัวเหยียบตัวนึงแบนแต่แต่แหละ นั่น ติดตีนเลย <laughs> ไหน ไม่ทันหมา ไอ้ไอ้สิงโตไอ้สิงโต ไอ้สิงโต
ได้แล้วสิงโต
ไอ้พวก
นี่
<laughs>
ยิ่งกว่าจับเขียดอีกไหม มันมาจากป่าลำไย เอ้ยป่าทุเรียน
อืม
มันบินมาจากฝั่งนู้นน่ะ
ก็เลยถอยไปเปิดตรงนู้นนะ
ตรงไหนเนี่ยถอยเปิดตรงนี้เนี่ย
เนี่ย อืม
ฮะ
อืม
เนี่ยถอยไปตรงมุมเนี่ย
มาเพียบเลย
หมามาเต็มเลยทีนี้จะทันไหมเนี่ยนั่นนะพ่อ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 
เออเสียงมันมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ฮะสองตัวเลยตัวนึงไปบินไปหมด
นี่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 
มันเมื่อกี้มันเออมันบินเมื่อกี้มันบินวนอยู่
ไหนอีกตัวหนึ่งอะ มันเห็นคนมันก็เลยบอกว่าโอ้กูไม่ลงดีกว่า
นี่นี่นี่
คุบแรงก็ไม่ได้คุบแรงก็ไม่ได้
ขี้แตก คุบแรงก็ขี้แตก หัวมันเนี่ย
นี่ นี่ ดิ้นดุกดิกดุกดิก
แต่เข้าหู อะไรกันวะ
หมางงเหรอ ทำอะไรกันวะ เออหมางงอ่ะไอ้นู่นนู่นนู่นไอ้นา
ได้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  น่ารักอย่างเร็วเลย
นาบอกกูอดเลย
ไม่กินแล้วมันจับ ไม่หนา มันจับเล่น
ช้องตู่
นี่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  เฮ้ยนี่ไปแล้วไอ้ดำไอ้ดำ
ไอ้มืดเอาไปแล้ว
ไอ้มืดติดปากไอ้มืดไป เรียบร้อย โอ้
ไอ้น้ำไม่นั่นหรอก
นี่นี่นี่
นี่นี่ไอ้คนไอ้คนไอ้คน ไอ้สองตัวเลยอ้นอ้น มันมาเป็นพักๆนะ
พ่อระวังหัวนะ นี่ เอ้ย
ไม่ใช่เลย อืม
สาม
แต่มันลงดีกว่าที่จับไอ้ช่างใหญ่เมื่อกี้
อืม นี่ มืด
ลูกน้องไม่ยอมหนีลูกน้องไง
มืด ทำไมอ่ะมายืนกันยืนทำหน้าเศร้าเล่าความเท็จอยู่นี่แหละ
มันมันเร่งได้อีกเนี่ยอ้วน เสียงอ่ะ
ไปทางนู้นอ่ะนี่นี่นี่อยู่กับพ่อนี่ <laughs> นี่นี่นั่นนั่น นั่นนั่นนั่นอ้วนอีกตัวนึง โอ๊ะ นั่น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  หนูกลัวหัวพ่อมากเลยอะ
โอ้โหโดน
โป้งก็แตกกันนะ
เออ
มันจะมองแมงกะชอน มันสังเกตมันบินมาจากฝั่งนี้แหละ
อืม มันมีไฟ
เห็นปะ
นี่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 
นี่กระโดดเข้ามือพอดีเลย
เห็นปะนี่นี่นี่
นู่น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 
อะไรอะไรพี่กาแค่นี้
ใต้รองเท้ารถตกยิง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 
ชุบ
นี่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 เออมึงมาหากูเลยมึงบินมาหากูเลย มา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 
แน่แล้ว แค่ดูมันก็พอแล้ว
เอ้ยทำไมมันไม่โฟกัส นี่ น้องแหน่ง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 
หน้าที่หน้าที่
เชฟ คุด มาทำอะไร ฮะ มาทำอะไรเนี่ย หมาอ้วนมาทำอะไร หมาอ้วนมาทำอะไร ฮะ หมาอ้วนมาทำอะไรอะ หมาอ้วน ฮะ
เออไม่ชอบ
ฮะทำอะไรมานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้
เสียงมันแปลกกว่าเมื่อกี้นี้
เออ
เป็นไงเหมือนไหม ก็บอกแล้วเหมือน เหมือนไหม
จะไปไหน
ทำไมมาตัวเดียวไม่เหงาเหรอ
เสียงนี้มาดีเดี๋ยวนี่นี่นี่มาสองตัวนี้
นี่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 
เดี๋ยววะ
นู่น
นี่
นู่นนู่น
นี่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 
ไปแล้วไปแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
นี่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 
ไอ้
ไอ้มืด
ไอ้มืด ไอ้มืดไอ้มืด กิจกรรมภายในบ้าน เดี๋ยววะ
นู่นนู่นนู่น
โอ้ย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 มดมด
เจ๊ก็บอกเจ๊ก็อธิบายเนี่ย เจ๊ก็บอก
นี่มันมาเป็นพัก
กิจกรรม หลังกินข้าวเด็กบ้านสวน
ๆย่อย <laughs> วิธีย่อย
ที่ย่อยอาหาร
นี่ได้หลายตัวแล้ว นี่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 
นี่ขุด นี่ขุด
เออ
ดูจมูก
อ หือ เรื่องกินนี่ขอให้บอกไวมาก
มันดูปากเงี้ยเงี้ยแล้วปากเงี้ย แล้วปากเอียงเงี้ย
นั่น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 
แล้วปาก ง งง งงงง ดูแล้วปากเอียงเงี้ยงงงง
อย่านะอย่านะ
ง ง อด โอ้นึกว่าจะไม่ลงกระโดดติ๊กติ๊กติ๊ก ให้ดู
เอ้ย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 
เฮ้ยมันไต่ขึ้นได้นี่ นี่มันไต่เดินขึ้นเฉยเลยไหม แต่ไม่เป็นไรเพราะอันนี้มันบังอยู่
นี่มันปิดอยู่ มันมาเป็นชุด
นี่
นี่นี่นี่
กิจกรรมย่อยอาหาร
กิจกรรมภายในครอบครัว
โอ้ยโอ้ยมันกัด เฮ้ย มันไม่กัดหรอกแต่ว่ามันเอา
นี่นี่นี่
เก้ม เก้มมันสองอันอะ เอ้ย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 
นี่เป็นไงเข่าคุก ใช่ป่ะ
นี่
เมื่อกี้เนี่ย
นู่นนู่นตรงล้อรถนู่นนู่น ไปไหนแล้วล่ะ
เอาล้อรถป่ะ นู่นน่ะ
นั่นนั่น ไหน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 นี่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 พ่อ หมดแล้ว เอ้ยเอ้ยไปแล้ว เออสองคนเอามันไม่อยู่อ่ะ เออ เอาแมกกาชอน
มึงก็ตามกูจังเลย นี่บิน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 ล่วงไหนวะ ล่วงไหนวะ
นี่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  เอ้ยเจ้าเจ้าไหนล่ะไหนไหน
ดูดิ
ไหนไหนโต๊ะไหนโต๊ะ
นี่นี่
อืม เรียบร้อย
อ่า เออนี่
นี่
พ่อโคตรไวอ่ะ
<laughs>
เอา
เอ๊ะ
ใครคู่ใคร
โอ้ก็ได้หลายตัวเหมือนกันแล้วนี่
นั่นนั่นนั่น
สุดยอด
<laughs> มาคนเดียวไม่เหงาเหรอน้อง อ้วนอ้วนอ้วน
นี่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 
นี่ โอ้โห
ตากูเดียว
ต้องส่องไฟดู
เห็นแต่ตูด ตูด
ตลุดตลุด โอ้ย
อุ้ยสองตัวนะ
นี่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 
ล่วงแล้วพ่อนั่นนั่น เฮ้ยไปหลุดมือไปก็
นี่ข้างหลังพ่อนี่ นี่นี่นี่
ส่องไฟอ่ะ
ถ้ามันมาทีเยอะๆไม่ทัน
นี่แหละ
เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ จับแมงกะชอนกัน นี่หนึ่งหัวไฟ หัวไฟนะคะ แล้วก็สอง <laughs> โอ้โหดูพุง สองก็มือ สามโทรศัพท์ สี่เครื่องเสียงรถค่ะ <laughs> จับแมงกะชอนกัน
มึงกลัวกูหนีไปไหน
นั่งหลับเลยอ่ะ นั่งเฝ้าดูสิดูท่า
อืม
ดูท่าเขานั่ง
พับเพียบคือเลยนะ ตีนมึงเนี่ยเนี่ยมันอยู่กับตีนเนี่ยอยู่กับไข่มึงอ่ะ
นี่นี่นี่
เนี่ยมุดเข้าไปในไข่มึงมั้ย อะไรวะ
<laughs> มางงมางง
งง ง งง อะไรวะ ก็เห็นแต่มันบินแหละแต่คนนี้ก็หาที่ลงมันไม่ได้ เห็นมันบินวืดมา
หมายืนงงเลย
แล้วก็ยืนกลางวงซะด้วยนะ
<laughs>
นี่พ่อพ่อพ่อนี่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 
นั่นนั่นนั่น
มันมาเป็นชุดชุด
พนักงานจับ แมงกะชอน นอนแด้
นี่นี่บินอยู่ไหนบินอยู่นี่นี่ลงไปไหนลงไหนวะน่ะลงไหนวะน่ะลงไหนวะน่ะ
นี่นี่
ลงไหนวะน่ะลงไหน
นี่ <laughs>
เห็นมันบินไง
หนังหนัง
ไม่ใช่มันออกจากนี้มาบินอ้วนมาเปิดดูทุก
จะออกมาได้ไงมันทับ
ไม่ใช่จับอะไรทางเดิมจับอะไรทางเดิมเหรอ
ค่ะ
ออกจากถัง
เออว่ะ ต่อยนาง
เดี๋ยววะ
นี่
แสบเก้าหูไม่ผ่านเลยตัวนี้
หลายตัว
นี่
นั่งอยู่ที่
ไปแล้ว ไป ไปเหมือนกัน
อืมมันก็ได้หลายตัวเหมือนกันนี่
อืม นี่
นู่นนู่นนู่น
นู่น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 ไปแล้วพ่อมันพูดไปเลย
นู่นไปทางนู้น
ไปฝั่งนู้นอ้วน
นู่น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 สองตัวนู่นนู่นนู่นนี่นี่นี่ตัวนั้นตัวน้อยมั้ง
จับแบบนี้ก็สนุกไปอีกแบบหนึ่ง ใครมีวิธีที่ดีกว่านี้นะคะ เม้นมาบอกได้นะ ใครมีวิธีที่สนุกกว่านี้ บอกได้
แม่มุดใต้ล้อรถกับมานี่ โอ้มือ
อืม
ตรงไหน ลองหาหูแมงกะชอนนี่มันอยู่ตรงไหนทำไมมันได้ยินเสียง ทำไมไม่เห็นหูมันอะ
นี่ทำไมมันไม่โฟกัส อ๋อ โฟกัสละ หูมันอยู่ตรงไหน
ไม่รู้
กรามมันแข็งแรงมากเลยดูดิ มันใช้กรามอันนี้แหละ ขุดดิน
อืมมือแหวกแหวก มือแหวก
มันเป็นมือมันหรือมันเป็นกรามมัน มันเป็น
มือ
มือ
ฟันมัน
มือ
เป็นขามัน
ขาหน้ามันสองขาเนี่ยแหวกเนี่ย
มือแบบมือเขาเลย
<laughs>
อืม
ดึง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 
นี่ต้องได้คุกเข่า
มือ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 แหวกมัน
ไอ้ตัวนี้
<laughs> น่ะนอนเหมือนเต่าเลยอะ
หาพ่อแล้ว มันบินมันอยู่นู่นมันบินมานี่อ่ะ ตัวใหญ่เลยนะ นี่นี่นี่มาแล้วลงแล้วลงแล้ว
นี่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 
ของบนอากาศเลยอ่ะ
ตัวใหญ่นะ
อืมเนี่ยเฮ้ยไข่
เอ้ยตัวเมีย
ไข่นะเนี่ย ใช่ไหมเนี่ยพ่อ ไข่ไหม ตัวตุงเลย เนี่ยนี่ไข่จริงด้วยเยี่ยวหรือขี้ หรือน้ำนมมันดูดิดูมันขี้นี่วะเนี่ย ไหนวะไหนวะ ไหนวะนี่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 
<laughs> ไอ้คุด
ตื่นตื่นเลย
ตัวน้อยก็ยังมาขึ้น
นี่นี่นี่พ่อนี่นี่นี่
จับง่ายๆตรงนี้เออ
เจ็บ
นี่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 
นี่นี่
ไหนวะ
นี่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 นู่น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 บนรถ นี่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 นั่นนั่นนั่น นั่นนั่นนั่น
สาม
สาม หนึ่ง
ขุด
นี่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  นี่นี่ ไหนล่ะ นั่นโอ้ยวิ่งเข้าปากไอ้คุดแล้วอ่ะ โอ
ไอ้คุณบอกฟุก
้อะไรวะ
คุณนอนกินสบายๆเลย
ไอ้คุณบอก ไอ้คุณบอกฟุกเลย
ไม่ทันหมาเลยหมาเลียปากแผลบๆเลยอ่ะโอ
ไหนว่าไหนว่าหมากำลังเคี้ยวเลยอ่ะ
้ อืม
ไอ้คุณบอกแม่เข้าปากกูเลย
อืมเดี๋ยว มันจะเข้าคู่เนาะมันเหมือนมันมาเป็นคู่อย่างเงี้ย
อืม
ผมว่านะถ้าเปิดไว้กลางคืนก็ทั้งคืนอ่ะ
อืม
จริง
ก็คือ
ไอ้ช่างใหญ่แก
นั่น เหยียบ นี่นี่นี่ที่มือนี่
ข้างหม้อข้างหม้อ
โอ๊ยไปชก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 ลูกกระต่ายคุณ โอ้
ติดกัน มันติด
พอแล้วค่ะพอเดี๋ยวเอาไว้เท่านี้นะคะ
เดี๋ยวต้องเอาไป
อันนี้ นี่ได้เท่านี้ข้างในก็มี ได้ประมาณตักถ้วยน้อยๆหนึ่ง นั่นนุ่นนุ่นโอ้ยเก็บตกเก็บตก มันก็มาเรื่อยๆเนาะ
อืม
เก็บตก เดี๋ยวเราจะทำเมนูอะไรเดี๋ยวเราจะมา บอก
อืม โอ้คนได้ไหลเหมือนกันเนี่ย
คืนนี้ไว้เท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย
อืม
เราจะมาปิดท้ายคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เมนูที่ ได้จาก แมงกะชอนของเราก็คือทอดธรรมดาเนี่ยค่ะแต่ว่าไม่ได้เอามาให้ดูเนาะ ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอครั้งต่อไป ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย